สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวก้อย คนเก่าคนเดิมเด้อจ้า มื้อนี้สาวก้อยได้หมากทุเรียนมา มีแต่งามงามจ้ะ ยุ่มงามๆเดี๋ยวสาวก้อยให้เบิ่ง ยุ่มใหญ่เหลืองบ่จ้ะเหลืองบ่ เห็นบ่เออเดี๋ยวสาวก้อยจะมากินหมากทุเรียนให้เบิ่งเด้อจ้ะมื้อนี้ สีเหลืองงามขนาดหมอนทองเด้อจ้ะ ปีนี้สาวก้อยยังไม่ได้กินหมากทุเรียนเด้อจ้ะ เดี๋ยว สาวก้อยจะกินให้เบิ่ง หวานจ้ะ หวานหอม น่าจะ หน่วยแรกที่สาวก้อยได้กิน กะ ฝากกดติดตามสาวก้อยนำแน่เด้อจ้า สาวก้อยจะพยายามเฮ็ดคลิปลงดุๆ เนาะค่ะ เพราะว่า สาวก้อย เป็น คนใหม่ที่เฮ็ดหัดเฮ็ดเนาะ สาวก้อยก็อยากรู้ว่าเขาเฮ็ดกันจั่งใดแบบใดอยากลอง นะคะบ่มีคน บ่มีคนสอนบ่มีหยังสาวก้อยก็อยากลองเบิ่งแต่การ กินบักทุเรียนค่ะ กินบักทุเรียนให้ทุกคนเห็น ให้ทุกคนกดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวก้อย คอมเมนต์ว่าสาวก้อยต้องเฮ็ดจั่งใดแบบใดแนะนำสาวก้อย อันใดที่สาวก้อยเฮ็ดบ่ถูก เฮ็ดผิดก็ ขอขอโทษล่วงหน้านำเด้อค่ะ สาวก้อยก็ ให้ทุกคนคอมเมนต์มา ปรับปรุงเจ้าของ บางเทื่อ บางเทื่อ สาวก้อย สิลงคลิปดู๋ดู๋ขยันลงคลิปอะจ้ะ แล้วสาวก้อยก็จะขยัน สาวก้อยเว้าบ่ถูกบ่เคยมานั่งเว้าหน้ากล้องบ่เคย บ่เคยเฮ็ดบ่เคยเฮ็ด YouTube บ่เคย ลง YouTube แบบแบบแบบนี้อะจ้ะ ก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าสาวก้อยต้องเฮ็ดแบบใดมาแบบใด ต้องเฮ็ดตัวแบบใดในการเฮ็ดเป็นคนใหม่ในใน YouTube ในเป็นคนใหม่ของทุกคนนะจ๊ะก็ขอฝากกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวก้อยนำแหน่เด้อจ้ะสาวก้อยเป็นน้องใหม่ในในการเฮ็ด YouTube สาวก้อยบ่เคยเฮ็ดสาวก้อยบ่เคยทำบ่เคยเว้าแบบเนี่ยอัดอัดวิดีโอลงอัดคลิปอัดหยังแบบนี้สาวก้อยเว้าบ่ถูกอะจ้ะถ้าถ้าว่าสาวก้อยเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดเว้าบ่ดีเว้าผิดเว้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยทุกคนนำเด้อจ้าก็คอมเมนต์มาให้สาวก้อยนำแหน่เด้อปรับปรุงแบบใดเฮ็ดแบบใดสาวก้อยก็สิเก็บไปพิจารณาไปปรับปรับปรุงเจ้าของให้ดีขึ้นเด้อจ้าก็สาวก้อยมาอัดคลิปบอกทุกคนว่าสาวก้อยจะเฮ็ดจะขยันลงคลิปนะคะบ่ลงทุกมื้อจ้ะแต่ว่าจะลงมื้อเว้นมื้อหรือว่าสองมื้อเว้นเทื่อก็กดติดตามสาวก้อยนำเด้อว่าสาวก้อยจะเฮ็ดอิหยังให้ทุกคนเบิ่งให้ทุกคนเห็นอีกอันสาวก้อยก็ขอลาตัวขอลาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า